ช้าก่อน ข้าจะไปพบเนียบูอา ท่านจะลงโทษแมลงไม่ได้นะ เขาจะไปกับข้า พี่สาว ไม่ต้องกังวล ข้าไม่ทรมานเด็กเพื่อดึงคำสารภาพหรอกนะ ข้าได้ร้องขอราชาให้เขามาทำงานชดใช้โทษที่ตำหนัก พระเจ้าของข้า ในระหว่างรอการพิจารณาความผิดของเขาแล้ว หากเขาเกี่ยวข้องกับชาวอียิปต์จริงๆ เขาต้องเคลื่อนไหวอีกแน่ เราต้องเอาเขามาไว้ใกล้ๆเพื่อคอยจับตาดู แมลง เจ้าไม่ต้องห่วงนะ ท่านมหาปุโรหิตเป็นคนดี เจ้ามีโอกาสหลุดพ้นจากคดีทรยศแน่นอน อืม ขอบคุณพี่สาว ขอบคุณท่านมหาปุโรหิตด้วย ว้าว ท้องฟ้ายามค่ำคืนของบาบิโลนช่างงดงามจริงๆ ไม่ได้เห็นท้องฟ้าแบบนี้นานมากแล้ว ท้องฟ้าที่มีเดียไม่เหมือนกันเหรอ ไม่ ข้าหมายถึงท้องฟ้าที่มีเดียบ้านเกิดของข้าก็งดงามเช่นนี้แหละ เออ เกือบไปแล้ว ในเมืองใหญ่ยุคปัจจุบันท้องฟ้าไม่ได้มีดาวเยอะขนาดนี้นี่นา ชัมชี ทำไมเนียบูอาถึงเป็นลมหมดสติไปงั้นเหรอ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างล่ะ ดินแดนบาบิโลนของข้าอยู่ภายใต้การคุ้มครองของพระเจ้าโดยเที่ยงแท้ และพระราชาก็สวมมงกุฎเป็นกษัตริย์ตามพระประสงค์ของพระเจ้า ดังนั้นครั้งนี้พระองค์จึงทรงปลอดภัยดี การคุ้มครองของพระเจ้าอะไรกัน ถ้าฉันไม่รู้จักวัตถุนิยม ฉันคงโดนนายหลอกไปแล้ว มหาปุโรหิตคนนี้คือไม่ใช่ไม้วิเศษโบราณหรอกหรือ คนที่สามารถพยากรณ์ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ เช่นภัยพิบัติที่เกี่ยวข้องกับประเทศและประชาชน อะไรทำนองนั้นน่ะ ตั้งแต่พระราชาทรงสวมมงกุฎเป็นกษัตริย์ตามพระประสงค์ของพระเจ้า พระองค์ก็ไม่เคยได้รับบาดเจ็บ การปรากฏตัวของผู้หญิงคนนี้สามารถทำให้พระราชาเป็นลมหมดสติได้ และแม้แต่คาถารักษาของข้าก็ใช้ไม่ได้ผล ผู้หญิงคนนี้เป็นภัยคุกคามต่อบาบิโลนของเราอย่างแท้จริง โอ้ ในเมื่อข้าเกลี้ยกล่อมราชาให้ฆ่าเจ้าไม่ได้ เช่นนั้นข้าก็จะลงมือเอง จะว่าไปแล้วชัมชีท่านคงจะเป็นคนอ่อนโยนสินะ ท่านไม่เพียงแต่ให้แมลงไปทำงานในตำหนักของพระเจ้า คราวก่อนที่ข้าหลบหนี ท่านก็ไม่ได้รายงานเรื่องนั้นให้กับพระราชาได้ทราบ อึข้าเป็นคนอ่อนโยนเหรอ ชัมชีจะเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน เอ๊ะ วันหนึ่งจะมีคนค้นพบสิ่งนั้น ถึงตอนนั้นเจ้าต้องรักษาคนคนนั้นเอาไว้ให้ดีล่ะ เอ๊ะ ท่านและเนียบูอาเชื่อใจข้า แล้วยังให้โอกาสแมลงในการพิสูจน์ตัวเอง พวกท่านทั้งสองคนอ่อนโยนกันมากๆเลยนะ ช้าก่อน อย่าไป เอ๊ะ ชัมชี ทำไมเหรอ นี่เรากำลังทำอะไร เราต้องการหยุดนางไม่ให้ไปเข้าเฝ้าพระราชางั้นเหรอ แต่นางคือว่าที่พระชายานะ ชัมชี ขอบใจ พาพระชายามาหาข้า เอ๊ะ ทีนี้เรามาคิดบัญชีกัน เอ๊ะ เนียบูอา ท่านมีแผลไม่ใช่เหรอ ปล่อยข้าลงเดี๋ยวนี้นะ เนียบูอา ท่านปล่อยข้านะ ตัวเองบาดเจ็บอยู่แท้ๆ ยังจะเอาแต่ใจอีก ข้าไม่ใช่สินค้านะ โอ๊ย ข้าเจ็บรู้ไหม ของเล็กน้อยแค่นั้นของชาวอียิปต์จะทำอะไรข้าได้ อีกอย่าง แน่นอนว่าเจ้าไม่ใช่สินค้า เจ้าคือพระชายาที่มีเดียได้มอบให้แก่ข้ายังไงล่ะ <laughs> และเพื่อเป็นพระชายาผู้เป็นที่รักของข้า ข้าได้ปล่อยคนที่ลอบสังหารข้าไป เวนดี้ เจ้าว่าเจ้าควรจะตอบแทนข้าอย่างไรดีล่ะ เอ๊ะ ขอเก็บคำพูดเมื่อกี้ที่ชมว่าอ่อนโยนคืน เราคิดว่าเขาก็แค่คนที่ทำดีหวังผล ไม่ใช่คนอ่อนโยนมีเหตุผลซะหน่อย ยังไงเราก็เสียจูบแรกไปแล้ว คิดซะว่าสุนัขเลียปากแล้วกัน เอ๊ะ อะ อะไรของท่านเนี่ย ข้ายังรู้สึกเวียนหัวอยู่เล็กน้อย จากวันนี้ไปเจ้ามีหน้าที่ดูแลข้า ข้าตอบแทนแค่นี้คงไม่มากเกินไปใช่ไหม หรือเจ้าอยากตอบแทนด้วยวิธีอื่นล่ะ เอ๊ะ ก็ได้ก็ได้ ข้าจะดูแลท่านอย่างเต็มที่ ท่านหลับให้สบายเถอะนะ อยู่ๆก็ปล่อยเราไปง่ายๆขนาดนี้เลย เดี๋ยวนะ นี่ฉันผิดหวังอะไรเนี่ย เขาก็แค่ได้รับบาดเจ็บ เลยไม่มีแรงเท่านั้น ชะ ฉันจะต้องฝืนตัวเองดูแลนายก็ได้ ท่านว่าไงนะ เจ้าหญิงแห่งมีเดียทำให้พระราชาบาดเจ็บ แต่พระราชากลับสั่งให้นางทรงประทับอยู่ในวังเพื่อดูแลพระองค์ เพราะเขายังไม่แต่งงานกันไม่ใช่เหรอ ไม่ค่อยเห็นนักพรตหญิงเมนิต้า ตื่นตระหนกเช่นนี้เลย ก็จริง หากไม่มีการสมรสกับทางมีเดีย คนที่เสด็จพี่จะต้องแต่งงานด้วยก็คือท่านนี่นา ฮึ เจ้าชายการพูดไปเรื่อย พระราชาจะแต่งงานกับใครก็ขึ้นอยู่กับพระองค์ เมื่อครู่ข้าเพียงตกใจก็เท่านั้นเอง ยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้ เมนิต้า นี่มันไม่ใช่ท่านเลยนะ ถ้าไม่ยอมรับความพ่ายแพ้จะทำอย่างไรได้อีกล่ะ ประมวลกฎหมายฮัมมูราบีแห่งบาบิโลน คือมีคู่ครองได้เพียงคนเดียว และพระราชากำลังจะเสกสมรสกับเจ้าหญิงแห่งมีเดีย ความรู้สึกของข้าไม่สำคัญแล้วล่ะ แต่พวกเขายังไม่จัดพิธีแต่งงานกัน เอ๊ะ ท่านเต็มใจที่จะให้การรับใช้ด้วยใจจริงของท่านที่มีต่อเสด็จพี่มานานนับหลายปี ต้องมาถูกเมินเฉยแบบนี้เหรอ จากนี้ไปท่านยังจะต้องก้มหัวให้กับองค์หญิงอีกนะ ท่านอัครเสนาบดี พระราชาทรงกำลังบรรทม ท่านจะเข้าไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เนียบูอาไม่เคยตื่นสาย เนียบูอา อะไรนะ เจ้าฟังสิ ข้างในมีเสียงดังออกมาอยู่ พวกเจ้าหลอกข้า ชะ ช้าก่อนขอรับ ท่านอัครเสนาบดี เนียบูอา ข้ากลับจากตรวจสอบเมืองบังแล้ว นี่เจ้าเปลี่ยนทหารยามเฝ้าประตูเหรอ กล้ามาหลอกข้าว่าเจ้ายังไม่ตื่น ช่างกล้าดีจริงๆ <laughs> เออ พระเจ้า ผู้ นี่มันผู้หญิงนี่นะ เอ๊ะ เนียบูอาคนใจร้าย ข้าทำงานข้างนอกอย่างหนักในการตรวจสภาพการเป็นอยู่ของผู้คนเพื่อเจ้า ไม่นึกเลยว่ากลับมาแล้วจะได้เห็นเจ้ามีผู้หญิงอยู่แบบนี้น่ะ ผู้ชายคนนี้ทำให้เรานึกถึงสติกเกอร์ตัวนี้เลย เออ โบรดี้ ออกไปก่อน ไม่อย่างนั้นก็ไปนอนในคุก เออ ก็ได้ได้ เจ้าเพิ่งตื่นเลยอาจจะอารมณ์ไม่ดี ข้าจะไปรอที่ห้องท้องพระโรงหน้านะ เราต้องรีบไปเม้าท์มอยกับเหล่าขุนนางทั้งหลาย เอมี่ อีดิธ เมื่อคืนเจ้าทำได้ดีมาก ข้าหลับสบายมากๆเลย ดังนั้น เจ้าไม่เลวเลย เอ๊ะ ท่านหมายความว่าอย่างไร <laughs> เจ้าบอกว่าเป็นการชื่นชมจากบ้านเกิดของเจ้าไม่ใช่เหรอ หรือว่าไม่ใช่กันล่ะ เปล่านะเพคะ ขอพระทัยสำหรับคำชมของฝ่าบาท เนียบูอาน่ารักเหมือนกันแฮะ เขาจำท่าทางนั้นได้ด้วย เดี๋ยวนะ ทำไมเราถึงคิดว่าหมอนั่นน่ารักกันล่ะเนี่ย ยังไงก็ต้องหาเบาะแสกลับไปให้เร็วที่สุด ท่านอัครเสนาบดี ท่านกลับมาแล้ว ช่วงนี้ท่านไม่อยู่พวกข้า พวกข้าคิดถึงท่านเหลือเกิน หากมีท่านอยู่พวกเราจะได้ไม่ต้องกังวลว่าอกสั่นขวัญหายในทุกวันแล้วล่ะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข้าเองก็ถูกโยนเข้าคุกอยู่เป็นประจำ แค่ทำตัวให้ชินก็พอ ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านยังคงชอบล้อเล่นอยู่เหมือนเคย จะมีใครที่ถูกโยนเข้าคุกหลังไปตรวจสอบงานมาแล้วบ้างกัน ลำบากท่านแล้วล่ะ ก็ข้านี่ยังไงล่ะ เพราะบุกรุกเข้าไปในห้องบรรทมของพระราชา และเห็นพระราชากับเจ้าหญิงมีเดีย <laughs> เอ๊ะ พูดเรื่องหลังวังของกษัตริย์ นำเจ้าไปขังให้ตายในหอคอยบาเบลดีไหมนะ เนียบูอา ทำไมเจ้าออกมาเร็วขนาดนี้ล่ะ แล้วเจ้าหญิงแห่งมีเดียงดงามมากเลยนะ ยามเช้าควรจะเป็นช่วงเวลาที่หอมหวานที่สุดไม่ใช่หรือ ออกมาเร็วขนาดนี้หรือว่าจะไม่ไหวกัน ข้าจะลงโทษด้วยการตัดลิ้นเจ้าเดี๋ยวนี้ คงมีแค่อัครเสนาบดี แล้วแหละที่กล้าพูดกับพระราชาเช่นนั้นน่ะ อัครเสนาบดีกลับมาแล้วค่อยโล่งอกหน่อยนะ องค์ราชา องค์หญิงเอมี่อีดิธทรงมุ่งหน้าไปยังหอคอยแห่งพระเจ้าพะยะค่ะ เจ้าว่าอะไรนะ นางนี่อยู่นิ่งๆไม่ได้เลยจริงๆ คิดจะทำอะไรอีกกันแน่นะ ดูเหมือนว่ากษัตริย์ของเราจะอารมณ์ดีเพราะเจ้าหญิงมีเดีย แต่ว่า มหาปุโรหิตของเราชัมชีเป็นชายรูปงามที่ทุกคนในบาบิโลนต่างก็ยอมรับ เจ้าไม่กังวลหรือยังไง ชัมชีเป็นคนของบาบิโลน หรือก็คือของข้า อีกอย่างข้าเองก็เป็นบุรุษที่ทรงคุณค่าและรูปงามที่สุดในบาบิโลนไม่ใช่เหรอ <laughs> โอ้โห นี่คือห้องสมุดของวิหารบาบิโลนงั้นเหรอ งดงามมากเลยนะ เราข้ามเวลามาเพราะสร้อยคอโบราณนั่น ต้องมีคาถาโบราณถูกบันทึกไว้ในหนังสือโบราณเหล่านี้แน่นอน แต่ว่าหินพวกนี้หนักขนาดนี้ ไม่ค่อยสะดวกเท่ากับหนังสือกระดาษเลย เอ๊ะ ใครน่ะ องค์หญิงเอมี่อีดิธนี่ข้าเอง เจ้าชายการ ท่านมาทำอะไรลับๆล่อๆอยู่ข้างหลังข้า ข้าไม่ลืมหรอกนะที่คราวก่อนท่านจะฆ่าข้าน่ะ เออ องค์หญิงช่างเจ้าคิดเจ้าแค้นจริงๆเลยนะ ก่อนหน้านี้ข้าเข้าใจผิดไปว่าท่านจะฆ่าเสด็จพี่ ข้าต้องขอโทษด้วย อืม ประตูห้องสมุดนี้เปิดได้อย่างไร มีคนบุกรุกเข้ามาหรือ ข้าจะเข้าไปตรวจสอบ แย่แล้ว เหล่านักบวช องค์หญิงตามข้ามา อะ ท่าน ท่านเป็นเจ้าชายไม่ใช่เหรอ ใครมาเช็ค เอกสารแล้วไม่เก็บเข้าที่กัน ประตูก็ยังไม่รู้จักที่จะปิดอีก ข้าจะร้องเรียนให้มหาปุโรหิตลงโทษอย่างหนัก ข้างในไม่มีใคร ไปกันเถอะ ไปแล้ว อะ ท่านเป็นถึงเจ้าชาย แค่มาห้องสมุดทำไมต้องกลัวคนพบด้วยล่ะ เมื่อกี้ต้องขอบคุณองค์หญิงจริงๆ ถ้าถูกพบเข้าคงแย่แน่เลย แม้ข้าจะเป็นเหล่าขุนนางชั้นสูง แต่ห้องสมุดของวิหารแห่งนี้หากไม่ได้รับอนุญาตจากมหาปุโรหิต จะไม่สามารถเข้าออกได้ตามใจ หากร้ายแรงจะต้องถูกพระเจ้าลงโทษ ท่านไม่ต้องขอบคุณข้าหรอกนะ ข้าเองก็แอบเข้ามาเหมือนกัน เจ้าชายคนนี้แปลกจังแฮะ ก่อนหน้านี้ไม่ทันได้สืบหาความจริงก็จะฆ่าเราในทันที แต่ตอนนี้กลับทักทายเราด้วยรอยยิ้ม ไม่ชินเลยจริงๆ องค์หญิงกำลังมองหาอะไรในห้องสมุดงั้นเหรอ เดี๋ยวข้าช่วย เออ ไม่มีอะไรก็แค่ จะเอาเหตุผลไหนมาอ้างดีนะ ข้า ข้าอยากรู้เกี่ยวกับมหาปุโรหิตแห่งบาบิโลนน่ะ ก่อนหน้านี้เขาใช้เวทมนต์รักษาบาดแผลของข้าให้หายได้ในทันที เวทมนต์แบบนี้มีแค่ชัมชีที่มีใช่หรือเปล่า เขาช่วยข้าไว้ ข้าคิดว่าเขาสุดยอดมากๆ ดังนั้นเลยอยากจะเข้าใจเขาให้มากขึ้นเท่านั้นเอง องค์หญิง ชัมชีมีอะไรให้น่าทำความเข้าใจกัน เขาเป็นทาสที่มีสายเลือดสกปรก หากไม่ใช่เพราะเขามีปาฏิหาริย์ของพระเจ้า ตอนนี้อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงของเจ้าทาสโรคจิตสักคนไปแล้วก็ได้ <laughs> ออกไป พระเจ้าไม่ต้องการคนที่มีเลือดสกปรกมารับใช้ เจ้าทาสอย่ามาทำให้เสื้อคลุมของพระเจ้าสกปรกนะ ข้า ข้าได้รับเลือกจากมหาปุโรหิตให้รับใช้พระเจ้า ทำไมพวกท่านต้องรังแกข้าด้วย ข้าก็เหมือนกับพวกท่านนั่นแหละ ใครเหมือนกับเจ้ากันแน่ เอ๊ะ จากใบหน้าของเจ้า ข้าว่ามหาปุโรหิตไม่ได้เก็บเจ้าให้มาเป็นนักบวช แต่ให้เป็นโสเภณีมากกว่ามั้ง ก็แค่ให้รับใช้บรรดาผู้ศรัทธา <laughs> เอ๊ะ รู้ที่มาของข้าแล้ว เจ้าก็น่าจะคิดเหมือนกับพวกเขาสินะ ระดับของมนุษย์ไม่สามารถข้ามขั้นได้ จริงๆ นี่ข้ากำลังคาดหวังอะไรอยู่กันแน่ เกิดเป็นทาสแล้วมันยังไงกันล่ะ ชำชี เกิดเป็นทาสแต่สามารถเป็นมหาปุโรหิตได้ เป็นการพิสูจน์ว่าเขายอดเยี่ยมไม่ใช่เหรอ คนที่เหยียดหยามชาติกำเนิดของคนอื่นอย่างท่านต่างหากล่ะ ที่ต้องถูกคนอื่นดูถูก เป็นแค่เจ้าหญิงจากประเทศเล็กๆอย่างมีเดีย เป็นแค่เครื่องมือที่ถูกส่งมาเพื่อแต่งงาน แต่กลับทำท่ารังเกียจเราขนาดนี้ ข้าจะทำให้เจ้าเป็นของข้า และข้าจะให้ชาวมีเดียมาเป็นทาส เอ๊ะ สายตาของท่านน่ากลัวมาก ท่านจะทำอะไรเนี่ย เจ้าชายการ ท่านมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เอ๊ะ ข้าเดินผ่านห้องสมุดและเห็นองค์หญิงอยู่ ก็เลยเข้ามาทักทายก็เท่านั้น ท่านอัครเสนาบดีมาถึงแล้ว และกำลังตามหาท่านอยู่ ดูเหมือนจะอยากถามท่านเกี่ยวกับนักฆ่าที่แทรกซึมเข้ามาในเมืองบาบิโลนมาก่อนหน้านี้ อืม เข้าใจแล้วล่ะ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ เอ๊ะ เออ โชคดีที่เป็นท่านชำชี ข้าคิดว่าจะถูกจับได้แล้วซะอีก เจ้าชายการเองก็เหมือนกัน บางครั้งก็สดใสร่าเริงเหมือนคนไม่มีพิษมีภัย เหมือนนางฟ้าบางครั้งก็มืดมนเหมือนปีศาจ ในเมื่อรู้จักกลัว ท่านก็ไม่ควรไปไหนมาไหนตามอำเภอใจ หรือพูดอะไรตามใจชอบ แต่ข้าคิดว่าท่านอ่อนโยนมากนี่นา เพราะท่านเป็นคนดูแลห้องสมุด ข้าถึงได้กล้าแอบเข้ามายังไงล่ะ มหาปุโรหิตอยู่ในห้องสมุดกับผู้หญิงเหรอ จะเป็นการนัดพบกันแน่เนี่ย